ผมสวัสดีครับผมเนาะ กะมาใหม่
เสียบดิน
<coughs> เออ
เอ้า ฮ้องหยังนะ ซักกล้า
อุ้ย <laughs> หมา
บ่แม่นเสียบดินนะ ฮ้องว่าซักกล้า
อ๋อ มาซักกล้า อ๋อ
น้องนัชชา นัชชา
ขอโทษไปนะ
เ
ห็นบ่ไอ้นุ่น
นัชชากับพัชชา
แล้ว
บ่ พัชรา
เอ้า เขาเจ้าบ่ไถคือทางเฮา
บ่ได้เฮ็ดแบบเข้าแบบว่าอันหว่านเอาบ่จ๊ะ
ข่อยสิหว่านเอา ข่อยบ่ได้ซัก
อ๋อ
ข่อยหว่านเฮ็ด
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แหละมันลกสบาย มันเป็นกอเป็นกอเลยเด้
โอ้ อันนี้ลกเป็นกอไปดำได้แม่นบ่ครับ
แม่น เป็นหัวเลยเด้ มันเป็นหัวเลย
อ๋อ
ซื้อเป๊ปซี่กันกินเด้อเนี่ย
เป็นคนเสียบเสียบซักซักซักขี้ดินให้เป็นฮูนะ แล้วแม่ก็มาหยอดเข้าทีหลัง
อ๋อ เพิ่นซักซักแล้วก็หยอดเข้าเนาะ ซักไว้ให้เป็นหลุมแบบนี้
แม่นเกือบเบิดมื้อบ่นี่หม่องนี้ เสียบอยู่นี่นะ เบิดมื้อ
เบิดมื้อ
ได้บ่ฮอดเคิ่ง
อันนี้แม่นหยังนี่ ยังฮู้จักกันอยู่ตินี่ <laughs> ฮู้จักกันอยู่ติเฮ้ย ฮะ
ตีสนิทไว้ก่อน
ตีสนิทไว้ก่อนเลย โอ้โห
มักเยอะเลย พวกมันขี้ดื้อ
ใครเข้ามานี่ไม่ใช่ศัตรู
ทุกคนคือมิตร โอ้โห จับไว้ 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 จับไว้
ตาย เปื้อนเบิด
โอ้ย เปื้อนเบิดแล้ว นี่
ยังได้อยู่บ่หมด
ได้
อ๋อ อันนี้เฮ็ดแล้วเบิดเลย
อันนี้หยอดเบิดแล้วมัน
อย่าย่างได้ กินไอ้เก้าไว้กินเอาเสียนั่นเลย
เห็นย่างมาเนาะ ก็เลยนึกว่าย่างได้
มันย่าง อยากว่าเสียลาวนะ
เออ มันย่างไปแล้วหยอดซอยเพิ่นเด้บัดทีนี้
อยากว่าเสียลาว
เอาเพิ่นลาว
ย่างบ่ได้แต่ตุ้มเพิ่นยอดนี่แหละ
ครับผม
บ่ได้นับใส่หยอดตรงนี้เลย
โอ้ย นับเถอะ เดือนนี้
บ่นับ บ่นับทีละเม็ดสองเม็ดเด้
เดือนนี้ยังบ่แล้วนับ
บรรยากาศ อันสินั่งลงนี่ก็สิมากวนอีกเด้นี่เนาะ เพิ่นนี่เนาะ
มักหยอกเด้
<laughs> นั่งลงเพิ่นก็สิมากวนอีกเด้นี่เนาะ บรรยากาศ บรรยากาศเพิ่นครับผม บรรยากาศดีดี นี่คือเขาเจ้าหยอดข้าวนะครับผม ผู้สักก็สักไป ผู้หยอดก็หยอดนำก้น คนหยอดก็หยอดตามหลังนะครับผม นะ เด็กน้อยนี่ก็เอาหาไม้มาเสียบให้เป็นหลุมเป็นหลุมนะครับผม แล้วก็เพิ่นก็สิหยอด ไปเบิ่งผู้เพิ่นหยอดกัน
เกี่ยว
นี่เยอะ
อ้าว แล้วบ่ถมบ่ หยอดไว้จั่งซี้บ่ถมบ่
ยังถมทีหลังบ่ เอาปุ๋ยบ่ถม
เอาขี้ดินนะ เตะเตะเตะนะ ขี้งัวก็ได้ ขี้ดินก็ได้
เออ ได้นี่ มันก็เป็น
นี่ๆ เขาเจ้า
เป็นคือขี้งัวขี้อีหยังนี่ มาปกปิด ดากมา
ซูชิ เอ๊ะ บักซูชิอย่าเหยียบ แล้วออกไหม เอ๊ะ บักขี้ดื้อ บักขี้ดื้ออย่าเหยียบ
โอ้ วิวงามเลยก็เจ้า ตรงนี้ ได้วิวภูเขางามเลย
เมียจะบ่ได้มา
เดี๋ยวปีเตอร์ว่าสิมาช่วยวะ
ปีเตอร์วะ
แม่น
บ่ได้มาซ้ำ
เพิ่นว่ามื้อแลงเพิ่นมาช่วยเด้อ
<laughs> จนสิค่ำแล้วจักหน่อย <laughs> ปีเตอร์
ปีเตอร์คิดตัว
สิแล้วปะนั่น
เตอร์หักตัว แล้วสิไปมาดำนาช่วยเด้อ จนแล้วก็จะมา
บอกว่าปีเตอร์ เหล้าขาว เราเห็นแล้วปัน
<laughs>
นี่แหละ เป็นวิถีชีวิตเขาเจ้า มีทั้งแบบ
เป็น
มีทั้งแบบยอดเอา
ทางนี้เขาเจ้า หลังนี้เขาเจ้าหยอด
เฮือนอันน้าสาว ของสาวโน้นน่ะเพิ่นหยอด แต่เฮือนของสาวโน้นเองน่ะเพิ่นสิ
เพิ่นสิหว่าน
ไถแล้วก็หว่านเนาะ
ตามสบาย
หว่านเลย
มักแบบใดเฮ็ด
แบบสบายๆ เลย
เฮ็ดแบบหว่านแหละ แล้วไว
อืม
แบบหว่านแล้วไว แต่เป็น มันก็ดีอย่างเสียอย่าง
ดีอย่างเสียอย่าง
แบบนี้ก็ดี
อ้าว แล้วบัดนี้งัวกับไอ้อิหยังก่อ กับแบ้ เอาไปไว้ไสบัดนี้ ยามเวลาเฮ็ดนา
ไว้อยู่นี่คือเก่า
เอาไว้ข้างในบ่ บ่ให้ออกเนาะ
งัวกะเจ้ากะมี
ขึ้นภู
ให้กินข้างนอกแล้ว บ่ได้เอาเข้ามาในนี้
แบ้ละปล่อยเลยแบ้ เพราะว่า
บ่ แล้วนาแบบท่งนาเขาเจ้าทั้งพุ่นแหม
อ๋อ
มันบ่ไปกินของเขาเจ้าติ
มันก็มีลักไปกินแน่แหละ
แบ้ละ
ไปกินแน่แหละ
แบ้ละมันบ่ค่อยได้ มันบ่ได้กินดอกแบ้ คืองัวคือควาย
อ๋อ
แบ้พุ่นแหละ ข้างทางนู่นแหละ เราเห็นนะ นี่ พี่ชานชัยมาเกี่ยวเลยเนี่ย เกี่ยวข้าวปีก่อนเนี่ย
อ๋อ พี่ชานชัยที่มาเกี่ยวข้าวแต่
พี่ชานชัยมาเกี่ยวมาขนข้าวเลยอยู่นี่นะ
อ๋อ
แล้วพี่ซ่านเด้มานำมา
มาคนเข้าก็มา
มาคนเข้ามาเกี่ยวเข้า จนสีเข้าแล้ว
เจ้าพ่อเราจึงนำมากินตลอดนะเจ้า
เออ
เออ <laughs> นำมากินฝีมือเจ้าของน่ะเนาะ
ต้องนำมากินข้าวเลย
สิพาเดี๋ยวไปทางไหนต่อ
จักบ่าวเก้าสิพาไปทางใดต่อบุ
ก็ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก่อน กะมาเบิ่งวิธีกัน
พาเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเนาะนี่
ยังข้าวแรงค่ะ ข้าวเช้ากินแล้วตอนเที่ยงนะ
ข้าวเช้ากินว่างตอนเที่ยง
ข้าวเช้าหรือข้าวงาย
ข้าวแรงมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเช้าแหละ มาไอ้ยุบลองเบิ่งดู
เอาดูเก้า เออพอได้มีส่วนร่วมนำเพิ่นได้ไหม
อยากจะมากินข้าวหมดปีอีกวะ
เออ
มาโลดคือตอนบ่เที่ยว
ยิบอีหยังใส่แบบนะ
<laughs>
เอาเนาะกะบ่ถือ เอาก็ยิบไปเนี่ยนะครับ <laughs> น่าจะหายยิบอย่างแบบนั้นเนาะ โอ้มุมนี้งามเนาะ ภูเขา
อืม เนี่ยมักแต่แบบบรรยากาศภูเขาเพิ่นนี่แหละงามๆนะ
ยามใดยามใดก็ลองเบิ่งแล้ว
เป็นตาอิจฉาเนาะ
ที่ยิบ
เป็นตาอิจฉาเนาะเพิ่นได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ
แม่น
อยู่นำภูนำผาจั่งซี้
ขึ้นไปหาหน่อไม้เมื่อวานนี่
อันพาตัวนี้บ่
ถ้า
หาข้างหลังตัวนี้
โอ้
ก็ทางหน้า
ตัวนี้
อ๋อ
แม่น
ได้บ่
เพิ่นบ่ไปหาหน่อไม้อยู่ภูเขาตัวนี้ได้นี่เมื่อ
มันบ่
อ๋อ
วานนี่เพิ่นว่า
โป่ง
สุดยอด
กอมันก็ไฟไหม้มาก
ได้ บ่ ได้หลายอยู่บ่จ๊ะ
ได้หน่อยเดียว
ได้น้อยเดียว
เสียงไปหาผานี่เสียงหาว่าอันนั้นว่าผานี่ได้หลายเขาจะขาย
โอ้ หาโดนม่องโดนไอ้ตกนี่บ่
อือฮึ จะไปหาได้หลาย ไปส่งไว้ขึ้นไปที่เคยขึ้น มันสั้นและผาแบบ
มันสั่นโคตรมัน
แล้วถ้ำอยู่ไสเก้า
เป็นแบบ
ถ้ำบ่
ถ้ำ
ถ้ำกะ ทางนี่อยู่ในนี่ในหมู่บ้านข้างในนี่
อ๋อ
เดี๋ยวสิพาไปฮะ มันมีถ้ำหยังล่ะมันมีถ้ำม่องถ้ำบ่เลิก แต่ว่าถ้าสิเลิกคือเราต้องปีนผาขึ้นไปจักหน่อย เข้าถ้ำครับ
อ๋อ บ่ถ้ำที่โตไปถ่ายงามๆแหม
โอ้ถ้าถ้ำงามๆมันอยู่อีกเมืองนึงยมราช
อ๋ออยู่ยมราช
ต่อจากมหาไชนี่ไป
อ๋อ
นะครับ กระเบื้องกับเจ้านี่เพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ วิธีการหยอดข้าว
นะครับผมก็เป็น อันนี้ก็เป็นวิถ
งามได้แบบมันโป่ง
ี บ้านๆวิถี
งามมันโป่ง
ทาง สปปลาวครับเมืองมหาชัยเมืองมหาไช
มันก็สิ โป่งเป็นระเบียบมันบ่
ลงเป็นระเบียบเลย
นะครับ ก็
คุมไปคุมมัน
นะวิถีชีวิตวิถีบ้านๆของเพิ่นนะครับเนาะ อันนี้ก็ เพิ่นก็หยอดแล้วนี่สิเอาไปดำแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่น
โป่งยาวจังหน่อย
โป่งยาวเลยไปดำ
โอ้โป่งยาวแล้วเอาไปดำบ่ครับ
อยู่ไทยเขาว่านเหรอบ่
อยู่ไทยก็ส่วนมากก็ไถคาดแล้วก็หว่าน
เออ
อยู่นี่ไอ้ซักหลุมเอาเนาะ
มันก็เป็น
มักไผมักมัน
เออ
เฮ็ดหมดว่านหั่นหลายๆคน
ครับผม
ตามสะดวก
ตามสะดวก
แบบนั้นมันง่ายที่สุดแล้ว
แบบนั้นไงแต่กะ บ่งามแบบนี้คือแบบนี้ แบบนี้งามหักใช้เวลา
อ๋อ ใช้เวลา
กว่าแบบนั้น
นี่3-4 มื้อหูจังแล้วนี่ ว่านละมื้อเดียวแล้วเลย
อันนี้ก็จะเอิ้นวิธีหยังก็ซักกล้าติ
เยอะจังเลยนะ หมอ ไปสมอนะ
เอ้าเขานี้ขุดหยังซะ กี่รอบอ่ะ
ขุดจิโร่
เงินคุจิโล
โอเค
คนก็ว่าสิเมื่อมื้อนี้
ครับผมเนาะก็เป็นวิถี บ้านๆของทางเพิ่นนะครับเนาะ
เมื่อแล้วบ่ มื้ออื่น
นะครับผม
คือเห็นหนังอยู่นะเมื่อกี้นี่
มื้ออื่นจังมื้อ
นี่สาว
เห็นรถเลี้ยวรถแล่นเลย
ซักกล้านะ
มันคือบ่ขี้อาย
ฮะ
ครับผมก็เป็น
พี่ไอ้บ่
วิถี
ตอนมือไปอั่น
ชีวิตอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนาะก็เพิ่นก็เฮ็ด
ถ้าเขาเจ้าต่อแม่ว่าจะหูคือคุยดีอยู่นะอยู่หม้องทายานะ
ตาม นะครับตามวิถีชีวิตของแต่ละหม้องเพิ่นเฮ็ดเนาะอยู่บ้านเฮาก็
จะเข้ามาแล้ว
ไถหว่าน อยู่บ้านหว่านเอา บ่ได้หว่านกล้าเด้ซุมื้อนี้ หว่านนาเลยหั้นนะ
ทางนี้แหละบ่อยากมีแบบนั้น
อ๋อ
ส่วนหลายบางเทื่อเขาก็ยอดเอาค่ะ
เขายอดเอา
อ๋อเขาเจ้าบางก็หยอดเอารถไถหยอดจั่งซี้นะ
แม่นแหละ
แม่นเอารถไถเอามีเครื่องหยอดเอามันหยอด
เออ
เป็นแถวไว้เลย
ถ้าหยอดแบบนั้นก็มันต้องหยอดยามฝนทันได้ลง
ยามนี่แหละ
แม่นหยอดช่วงนี้เลย
เออ
ช่วงนี้เลย
ไถแล้วก็หยอดเลย
แต่บัดนี้อยู่บ้านนั่นตอนนี้ฝนลงแล้วน้ำท่วมนาแล้ว
อันนี้ยังน้ำยังบ่มี
เออก็เลยหว่านตมเลยนะ
มันขี้ตมเลย
เออหว่านตมนะ รถหยอดคือสิมันก็สิไหลหนีเบิดคือเก่าอะนะ เพิ่นก็เลยหว่านตมเอา
ว่านตกแล้วง่ายมันติดเลย
อืม
โอ้โหนั่นแหละ
กันมาช่วยแล้วแล้วตินัด
อืม
แล้วคนเฮ็ดไวเลย ซื้อเป๊ปซี่กันกินเด้อ